สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เกดนำสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะมาฝากทุกๆคนนะคะ เราจะได้นำไปทดลองใช้จากประสบการณ์จริงนะคะ สิ่งที่เกดนำมาฝากเกดได้ทดลองแล้วก็พิสูจน์ด้วยตนเองมาแล้วนะคะ เบกกิ้งโซดามีประโยชน์มากมายนะคะ นอกเหนือจากการทำอาหารแล้วยังมีประโยชน์ในด้าน ดูแลเส้นผมแล้วก็ผิวของเราด้วย แต่วันนี้เกดจะมาเจาะจงในเรื่องของเส้นผมและหนังศีรษะว่าเขามีประโยชน์และแก้ไขปัญหา ในจุดตรงนี้ ได้ในกรณีแบบไหนนะคะ ทำไมเกดถึงได้นำมาบอกเล่า เพราะเกดได้เห็นปัญหาลูกค้าที่เขา ทำผมสีเข้มมา แล้วทำสีซ้ำซ้อน ทำเคมีซ้ำซ้อนนะคะ แล้วผมก็เกิดการอุดตัน นะคะ เส้นผมนี้จะมีรูอากาศ เกิดการอุดตัน ทำสีก็ยาก เคมีจะทำงานค่อนข้างยาก แต่ทำงานไม่ได้ มีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่นั่นเอง ทีนี้เราจะต้องช่วยเคมีของเรานะคะ เพื่อให้เขาทำงานได้ อย่างมีประสิทธิภาพ นะคะ ถ้า ปกติแล้วเราก็จะสระแชมพู นะคะ บางร้านก็แชมพูธรรมดา บางร้านก็แชมพูดีท็อกซ์ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าใครไม่มีแชมพูดีท็อกซ์ผมก่อนที่เราจะทำเคมี ให้เราเลือกใช้เบกกิ้งโซดาแทน ให้ใช้ ให้เราเลือกใช้เบกกิ้งโซดา ผสม แชมพูนะคะ แชมพูของเราที่มีในร้านและสูตรไหนก็ได้ ให้เรา ใส่เข้าไปประมาณหนึ่งช้อนชาหรือ ครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ให้ผสมแล้วก็สระให้ลูกค้าตามปกตินะคะ สระไปสักประมาณห้านาที หลังจากนั้นเราก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าธรรมดา แล้วให้ทุกคนลองสังเกตเวลาที่เราล้าง น้ำที่ชำระล้าง จะสังเกตเห็นน้ำฟองที่ไหลออกมา จะมีคราบ นะคะ จะมีคราบ มี สิ่งสกปรกไหลออกมานะคะ ค่อนข้างที่จะ เข้มข้นมากนะคะ หมายถึงว่าเราเวลาเรามองเนี่ย น้ำที่ไหลออกมาเนี่ยจะไม่ปกตินะคะ มันก็ เห็นความสกปรก เห็นคราบค่อนข้างชัดเจนนั่นเอง นะคะ ให้ลองสังเกตดู นี่คือเหตุผลที่เราต้อง ใช้เบกกิ้งโซดาก่อนที่เราจะทำเคมี เพราะสิ่งที่มันไปอุดตัน นะคะ ในเส้นผมนะจะหลุดออกหมดเลย แล้วก็ชำระล้างหนังศีรษะได้สะอาดด้วยนะคะ ทีนี้ในกรณี ที่ เราต้องการรักษาหนังศีรษะนะคะ ลองดูนะคะ ใครที่เป็นรังแค ใครที่เป็นรังแคคันหนังศีรษะ ลองใช้ เบกกิ้งโซดาผสม แชมพูสูตรรังแคดูนะคะ ที่เราซื้อตามร้านสรรพสินค้าทั่วไป พวก Head and Shoulder สูตรเย็น พวกเคลียร์ พวกเนี้ย เราก็ ใช้ผสมกัน แล้วก็สระนะคะ สระ นวดนวดคลึงๆหนังศีรษะเรา อันนี้ก็ ช่วยได้นะคะ ช่วยได้ มี มีปัญหาเรื่องผมร่วง เป็นรังแคพวกนี้นะคะ ลอง ลองซื้อมาไว้ประจำที่บ้านดูนะคะ ทีเนี้ย คนที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ เกี่ยวกับหนังศีรษะ แล้วก็ใช้ก่อนทำเคมีจะใช้ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ เกดเนี่ยใช้อาทิตย์ละสองครั้ง เวลาที่เราสระก็ใช้แชมพูผสมแชมพูทั่วไปนะคะ เพราะเวลาที่ เรา สระในทุกๆวันบางครั้งเนี่ย เราอาจจะมีสารตกค้างนะคะ ฉะนั้นให้เราดีท็อกซ์ด้วยเบกกิ้งโซดาผสมแชมพูที่บ้านเราสูตรไหนก็ได้ สระอย่างน้อยนะคะ อาทิตย์หนึ่งสองครั้งก็ได้ แล้วให้สังเกตเวลาผมเราแห้ง ผมของเราจะสะอาดเบาหนังศีรษะมีวอลลุ่มนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าเส้นผมของเราเนี่ย สะอาด หมดจด นะคะ จะไม่มีความหนัก จะรู้สึกเบานะคะ เบาเส้นผมมีวอลลุ่ม นะคะ นี่เกดพิสูจน์มาแล้ว เกดก็เลยอยากให้ทุกคนลอง ลอง พิสูจน์ตามเกดดูนะคะว่า จะ เป็นจริงอย่างที่เกดพูดไหม โดยเฉพาะนะคะ คนที่ทำสีเข้มๆมาอยากให้สี ซีดจางเร็ว เราสามารถใช้เบกกิ้งโซดาได้นะคะ เราก็ใช้ทรีทเมนต์ครีมนวดได้ตามปกตินั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับทุกๆคนนะคะ สาระดีๆที่เกด ที่เกดนำมาแชร์ โดยรวมแล้วเกดก็จะพิสูจน์ก่อนนะคะ พิสูจน์ให้ เห็นจริงก่อนนะคะ ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงก่อน แล้วเกดค่อยนำมาบอกเล่ากับทุกๆคนนั่นเอง มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ เกดก็ตามเคยนะคะ ก็อยากจะ ให้ทุกคนมีความสุขกายสบายใจ รักษาสุขภาพจิต สุขภาพกายของเรา ในทุกๆวัน การที่ เรามีสุขภาพจิตที่ดี เราสามารถที่จะ ได้มีพลังงานสร้างสรรค์เกิดขึ้นนะคะ ให้กับความคิดอันบริสุทธิ์ของพวกเราที่มีสาระดีๆนะคะ ใน พลังความคิดของพวกเรานะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยทำให้ จิตใจของเราให้ปลอดโปร่งเข้าไว้คิดบวกไว้ ถ้ามีเวลาก็อย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นเนืองนิดนะคะ มีประโยชน์มากสำหรับการดำรงชีวิตของพวกเรานะคะ ทางโลกกับทางธรรมเราต้องเคียงคู่กันไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนา กิจการรุ่งเรืองมีเงินหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตทั่วทุกสารทิศทุกช่องทางนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ